อะไร ไหนบอกว่าเลิกกันนานแล้วไง
เขาแค่มาเก็บของอ่ะจะไม่ให้เขาเก็บของได้ยังไงล่ะ
แล้วทำไมต้องเก็บของวันนี้บิ๊ก วันที่เราเปิดตัวเนี่ยนะ มองอะไรล่ะป้า ไปหาน้ำให้ฉันสิ ฉันเป็นแฟนพี่บิ๊กนะ ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
เป็นแฟนตาบิ๊กเหรอ ทำไมพูดจาแบบเนี้ย
เอาไปไกลๆ ฉันเหม็นสาบกินน้ำไม่ลง
น้องดาววีคิดสมาย
เออ นิ้งจะ5 โมงแล้วแฟนเธอยังไม่มารับอีกเหรอ
ยังนะ พอดีเขาจะเคลียร์ธุระที่บ้านนิดนึงน่ะ
อันแน่สาวๆจะไปไหนกันเนี่ยไม่ชวนหนุ่มหล่อเลยนะ
ก็แฟนนิ้งอะสิเขาจะพานิ้งไปเปิดตัวที่บ้าน นิ้งก็เลยชวนเราไปด้วย
แหมทุกงานเลยนะวัน
วันนี้วันแรกที่นิ้งจะไปบ้านผู้ชาย จะให้ไปคนเดียวได้ยังไง ต้องมีองครักษ์อย่างฉันไปด้วยสิ
เดี๋ยวถ้าเราคุ้นเคยกับบ้านแฟนเราจะชวนนายไปด้วยนะต้า
โอเคฉันจะรอวันนั้นนะอย่ารีบชิงเลิกกับแฟนก่อนล่ะแหมเจ้าชู้นะเราเนี่ย
นี่นิ้งถามอะไรหน่อยสิ บ้านแฟนเธอรวยปะ
จะไปรู้ได้ไงล่ะวัน เราเพิ่งรู้จักเขาได้ไม่นานเอง แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราจะได้ไปบ้านของบิ๊ก
แล้วคิดไว้ว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่อ่ะ
บ้าเหรอวัน ฮัลโหล เนี่ยเราอยู่ใต้ต้นลีลาวดี รถสีอะไร สีขาวเหรอ โอเค โอเค
รอนานไม่นิ้ง
ไม่นานหรอก ว่าแต่ตัวเองมีธุระอะไรที่บ้านเหรอ
เออ พอดีว่าแฟนเก่าเรามาเก็บของอ่ะ
อะไร ไหนบอกว่าเลิกกันนานแล้วไง
ก็เลิกกันแล้วเขาแค่มาเก็บของอ่ะจะไม่ให้เขาเก็บของได้ยังไงล่ะ
แล้วทำไมต้องเก็บของวันนี้บิ๊ก วันที่เราเปิดตัวเนี่ยนะ รู้อย่างนี้นิ้งไม่ไปดีกว่า
นิ้งใจเย็นๆนะ เรื่องอาจไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้
ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
ก็ได้
เอองั้นเดี๋ยวนิ้งกับเพื่อนอ่ะเข้าไปรอที่บ้านก่อนนะเดี๋ยวบิ๊กไปเอาเอกสารก่อนเดี๋ยวบิ๊กรีบกลับไปนะ
อะไร จะให้นิ้งรออยู่ที่บ้านบิ๊กเนี่ยนะ
ไม่มีใครอยู่แฟนเก่าบิ๊กเขาเข้ามาเก็บของแต่เขาก็ไป
ก็ได้ รีบมานะ
จ้าไม่นานหรอก
มาเร็วเข้ามาเร็ว โห บ้านสวยจังเลยเนาะ
โทษนะคะ มาหาใครเหรอคะ
ฉันเป็นแฟนของบิ๊ก แล้วเธอ
อ๋อ สงสัยจะเป็นของเก่าที่บิ๊กบอกว่าจะมาเก็บของ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ทะลึ่ง ใครอยากรู้จักเธอ
นั่นล่ะสิ ทำไมยังหน้าด้านอยู่อีก ไม่ยอมรีบออกไป
เป็นแฟนตาบิ๊กเหรอ ทำไมพูดจาแบบเนี้ย
สงสัยจะพาแม่มาเก็บของ
อุ๊ย แต่ดูดีๆ แยกไม่ออกเลยนะ ว่าคนไหนแม่คนไหนลูก แก่ทั้งคู่
ดูสิ ป้าเขาโกรธใหญ่เลย
ออม ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่เถอะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่เนี้ยไม่ขนามือแม่หรอก
ค่ะคุณแม่
ไม่ขนามือ
อุ๊ยสะดุดผม
มองอะไรล่ะป้า ไปหาน้ำให้ฉันสิ ฉันเป็นแฟนพี่บิ๊กนะ ให้มันรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง
ไปสิ
ได้ เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าอันไหนต่ำอันไหนสูง
ทำแบบนี้ถูกแล้วนิ้ง ไม่งั้นถ่านไฟเก่ามันจะครุกรุ่นขึ้นมา
อ้าว แล้วหนูอีกคนไปไหนล่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ธุระอะไรของป้านะ
มันก็ไม่ใช่ธุระอะไรหรอก ก็แค่ถามดู
เดี๋ยว นี่กระเป๋าของป้าหรือเปล่า
ใช่
เอาไปไกลๆ ฉันเหม็นสาบ กินน้ำไม่ลง
นี่ป้า ทำไมห้องน้ำสกปรกจัง ไปล้างหน่อยสิ
นี่หนู โทษนะ ฉันไม่ใช่แม่บ้านนะ ทำไมจะต้องให้ฉันไปล้างด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ แต่หุ่นกับทรงก็เหมือนนะ ฉันให้ไปล้างก็ไปล้างสิ นิ้ง
อย่าเรื่องมากนะป้า ฉันเป็นแฟนของเจ้าของบ้านนะ บอกให้ไปล้างก็ไปล้างสิ
ก็ได้ ล้างก็ล้าง
โหยวัน คิดได้ยังไงอะให้ป้าเขาไปล้างห้องน้ำ
แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ถ้าเธอไม่กดเขาไว้นะ เขาก็จะมาหาพี่บิ๊กเรื่อยๆ ตัวแม่ตัวดี ชอบเรียกคะแนนสงสาร เดี๋ยวพี่บิ๊กก็ใจอ่อน ทางที่ดีนะ จัดหนักให้เข็ดภายในวันนี้เลยดีกว่า นุ่นมาแล้ว
โอ้ วีกรรมอะไรของฉันวะเนี่ย
ป้า น้ำหก
จะทำอะไรอีกเนี่ย
น้ำหกก็เช็ดสิป้า แล้ว
แต่มากไปแล้วนะ
จะเช็ดหรือไม่เช็ด
จะทำอะไรอ่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ลุกขึ้นค่ะ ค่อยๆลุกขึ้นนะคะแม่ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้
แล้วจะทำไมหรอ เธออะตัวดี
ฉันขอนะ อย่าทำอะไรคุณแม่เลย
ขอเหรอ ได้
อย่า
พี่บิ๊ก
ทำไมถึงต้องร้ายขนาดนี้อ่ะ
ทำไมออกรับแทนกันขนาดนี้ ไหนว่าเลิกกันแล้วไง
ใช่กับอีแค่แฟนเก่า กับแม่แฟนแก่ๆ มันจะอะไรนักหนา
แม่แฟนแก่ๆ คนนี้เหรอที่เธอหมายถึง
ใช่ ทำไมเหรอพี่บิ๊ก
เขาไม่ใช่แม่ของออม
เอ๊ะ ถ้าเขาไม่ใช่แม่ของแฟนเก่าพี่ แล้วเขาจะเป็นใคร
เขาเป็นใครเหรอ เขาเป็นแม่ของพี่เอง
อ้าวคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก ออมเป็นไงบ้างลูก
สบายดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ล่ะคะ
ก็สบายดีเหมือนกันแหละ ไม่ได้เจอตั้งนานนะลูก
ค่ะคุณแม่
เสียดายนะ แต่บิ๊กมันน่ะตาต่ำ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเริ่มทำใจได้แล้ว จริงสิ คุณแม่ทานอะไรหรือยังคะ
ยังเลยลูก ออมมาซื้อให้แม่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะคุณแม่ คุณแม่จะทานอะไรเหรอคะ
เอาก๋วยเตี๋ยวดีกว่าจ้ะ
ได้ค่ะคุณแม่ เออไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจ่ายให้ค่ะ
ขอบใจนะลูก
ค่ะคุณแม่
ฮะ แม่ของพี่บิ๊ก
ใช่ ฉันจะไปเยี่ยมลูกชายของฉัน แต่ฉันก็มาเจอออม บิ๊ก แฟนแกคนเนี้ยแม่ไม่ปลื้มนะ
มองอะไรล่ะป้า ไปหาน้ำให้ฉันสิ ฉันเป็นแฟนพี่บิ๊กนะ
นี่ป้า ทำไมห้องน้ำสกปรกจัง ไปล้างหน่อยสิ
ป้า น้ำหก
นี่เธอทำกับแม่พี่ขนาดนี้เลยเหรอนิ้ง
เออ คือว่าพี่บิ๊กฟังนิ้งก่อน
ไม่ ไสหัวออกจากบ้านฉันไป
พี่บิ๊ก
เพราะว่าฉันกับออมอ่ะ คืนดีกันแล้ว
ไม่ได้ยินเหรอ ลูกชายของฉันกำลังคืนดีกับลูกสะใภ้ของฉัน ออกไป
กับวัน
ใหญ่ขี้ตู่นะพี่บิ๊ก
เปล่าซะหน่อย
ออม ไม่มีใครมาแทนที่ลูกสะใภ้ของแม่ได้นะ
ค่ะคุณแม่
ใช่ ไม่มีใครแทนคุณได้นะครับออม
จำไว้นะครับ คนเราควรมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ทุกคน ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร และถึงจะเป็นคนที่เราไม่ชอบ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์แสดงกิริยาที่ไม่ดี หรือพูดจาไม่น่าฟังต่อเขา ควรทำตัวเป็นเด็กที่น่ารัก มีสัมมาคารวะอยู่เสมอ เพื่อผู้ใหญ่จะได้เอ็นดูเรานะครับ
บิ๊กนี่ถือว่าเป็นการมัดจำนะ สัญญานะ
ที่รัก วันนี้จะกินน้ำส้มไหมครับ
ไม่เอาอ่ะตัวเอง เขาเกลียดน้ำส้ม ขายน้ำส้มข้างทาง จะแต่งงานกับหนุ่มออฟฟิศเพอเจอร์กลับไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเธอไป
น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มหวานหวานชื่นใจค่ะ ขวดละ10 บาทค่ะ น้ำส้มค่ะ น้ำส้มขวดละ10 บาทนะคะ หวานชื่นใจเลยค่ะ น้ำส้มค่ะ 40 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำส้มค่ะ ขวดละ10 บาทนะคะ หอมหวานชื่นใจเลยค่ะ น้ำส้มค่ะ แวะมาซื้อก่อนแล้วขวดละ10 บาทเองนะคะ หวานมากๆเลยค่ะ น้ำส้มค่ะ
นิ้ง5 ขวดเหมือนเดิม
5 ขวดนะ
5 ขวดพอเหรอ
พอ
โอเคจ้า
ขายดีไหมนิ้ง
ขายน้ำส้มน่ะไม่ได้ขายดี
แหม ไม่เกรงใจคนโสดเลยนะ
นิ้ง ออมถอยนิดนึง ขยันเขานะ ปีหน้าเราจะได้แต่งงานกัน
เราวันนั้นอยู่นะบิ๊ก
บิ๊กขอกำลังใจในการทำงานหน่อยนะ
บิ๊กนี่ถือว่าเป็นการมัดจำนะ สัญญานะ
สัญญา
โอ๊ยพอแล้วพอแล้วสายแล้ว รีบไปเลยบิ๊กมดขึ้นเต็มรถหมดแล้ว
บ๊ายบายนะ ตั้งใจทำงานล่ะ
ต้า อันนี้ใส่สูตรเลยปะ
ไหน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 เนี่ยมันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปใส่ตัวเลขไปได้เลย เออ นั่นแหละ
โห มากันแต่เช้าเลยนะ
เช้าที่ไหน นี่มันเลยมา5 นาทีแล้ว
เฮ้ย มีน้ำส้มมาด้วย
เปล่าหรอกก็เมื่อเช้าอะสิ บิ๊กกับแวะกุ๊กกิ๊กกับแฟน
แหม นิดนึง
จริงสิบิ๊ก ทำไมไม่ให้นิ้งมาทำงานที่นี่ล่ะ ดูมันมั่นคงกว่านะ
นิ้งไม่มีวุฒิอะออม
อ้าวเหรอ
พ่อแม่นิ้งแยกทางกัน นิ้งก็เลยต้องออกจากมหาลัยตอนปี2
โห น่าสงสารจัง
ใช่ นิ้งเขาน่าสงสารมาก เขามีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำส้มคั้นน่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวเราช่วยนิ้งซื้อน้ำส้มอีก5 ขวดตอนกลับบ้าน
เฮ้ยเราเอาด้วย5 ขวด
เออเราเอาด้วย5 ขวด
โอ้ยระดับเสียต้าต้อง10 ขวดแล้ว
10 ขวดซื้อไปถมที่หรือไงล่ะกินคนเดียว
บิ๊กให้นิ้งมาส่งได้ไหมร้านอาหารข้างๆตอนเที่ยงอ่ะ
ได้ ฮัลโหลนิ้งตอนเที่ยงมาส่งน้ำส้มที่ออฟฟิศเขาได้ไหม15 ขวด
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านอาหารข้างๆออฟฟิศ
เออใช่ร้านอาหารข้างออฟฟิศเข้ามาก็เจอเลยจะเป็นห้องกระจก จ้าคิดถึงนิ้งนะ สั่งแค่นี้จะพอกินเหรอ
โหแค่นี้ก็เยอะแล้วกินไม่หมดเดี๋ยวจะเสียดายเงิน
แหม กลัวอ้วนละสิ
บ้า
โอ๊ย
บิ๊กขอโทษขอโทษเราลืมไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วอาการเป็นไงบ้างอะ
ตอนนี้เรากินยาอยู่อะ
ไม่ดีขึ้นเลยเหรอบิ๊ก
ข้าวยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย
น่าจะใกล้มาแล้วมั้ง
อุ๊ยหวานใจใครมาเนี่ย
นิ้ง มาถูกด้วยเหรอ
นิ้งทานข้าวด้วยกันก่อนไหม
นะนิ้งนะเดี๋ยวเราไปส่ง
ไม่อ่ะพอดีเราฝากร้านกับน้องไว้เดี๋ยวต้องรีบกลับ
อ่ะนี่
ขอบใจจ้า
นิ้ง
อะไรเหรอบิ๊ก
หัวใจของบิ๊ก ห้ามฝากไว้ที่ใครนะ
รู้แล้วน่ะ
โอ้ย ไม่ได้เลยนะเนี่ย
น้ำส้มไหมคะ น้ำส้มหวานหวานค่ะขวดละ10 บาทค่ะ น้ำส้มไหมคะ ขวดละ10 บาทค่ะหวานหวานเลยนะคะ เอ๊ะนั่นบิ๊กนี่บิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก
บิ๊กแบบนี้ถูกหรือเปล่า
ถูก
จริงเหรอ
จริงสิ
บิ๊กเราเป็นเพื่อนกันนะ
เพื่อน แล้วทำไมล่ะออม
โทษนะ บิ๊ก
อ้าว นิ้ง
นิ้ง มาทำอะไรเหรอ
เรามาส่งน้ำส้ม พอดีไม่เห็นบิ๊กแวะไปที่ร้าน
ขอบใจนะ เท่าไหร่ล่ะ
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
100
อืม
บิ๊ก บิ๊กจริงๆด้วย บิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก
ที่รัก วันนี้จะกินน้ำส้มไหมครับ
ไม่เอาอ่ะตัวเอง เขาเกลียดน้ำส้ม
บิ๊ก
ที่รัก ไปกันเถอะ
บิ๊ก ลืมคำมั่นสัญญาของเราแล้วเหรอ เราจะแต่งงานกันไม่ใช่เหรอบิ๊ก
โอ๊ย กระจอกแบบเนี้ย ใครเขาจะไปแต่งงานด้วย
ใช่ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง
น้องบ่แม่นต่อกะเจ็บแน่ละเนาะยามถือคักใจ น้องบ่แม่นต้นไม้น้องก็มีหัวใจ
บิ๊ก
จังอายคือกัน
บิ๊ก
เบิดฮักก็พอจบกันซะเนาะคันบ่ฮักกัน คันลืมง่ายปานนั้น เป็นหยังอ้ายบ่ลองเจ็บเบิ่ง
มีอะไรก็ว่ามา ฉันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะ
ออม บิ๊กโกรธอะไรเราหรือเปล่า บิ๊กไม่รับโทรศัพท์เราเลย เราอยากปรับความเข้าใจกับบิ๊ก
ปรับความเข้าใจอะไร บิ๊กไม่ได้มองเธอ เลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอ
ตอนไหนออม เรามีแผนว่าจะแต่งงานกันด้วยนะ
ฮะ แต่งงาน กับเธอเนี่ยนะ
ใช่
คนขายน้ำส้มอย่างเธอ จะแต่งงานกับบิ๊ก
คนขายน้ำส้มแล้วมันยังไงเหรอออม
มันกระจอกสำหรับบิ๊กไง ใฝ่สูงไปป้านิ้ง ขายน้ำส้มข้างทาง จะแต่งงานกับหนุ่มออฟฟิศเพอเจอร์กลับไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเธอไป บิ๊กเขาอยู่สูงกว่าเธอตั้งหลายเท่า เฮ้ย
บิ๊กไปหาหมอเถอะ
หมอคงช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วเหรอวัน
เฮ้ยบิ๊กทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เราทำใจแล้วแหละ ออม สำเร็จไหม
อืม น่าจะสำเร็จ บิ๊ก เป็นอะไรอ่ะ ไหนดูซิ
เฮ้ยออมอย่าดู
เอามือออก บิ๊ก มันต้องมีทางรักษาใจเย็น
ออม ไม่ต้องปลอบใจเราหรอก เราทำใจมานานแล้ว เราห่วงแค่เรื่องเดียว
ๆเรื่องอะไรเหรอบิ๊ก
ชีวิตของนิ้ง น่าสงสารมามากพอแล้ว เราไม่อยากให้มาเศร้าเรื่องนี้อีก
แล้วจะทำไงต่อล่ะบิ๊ก
ออม ช่วยเราหน่อยได้ไหม
ช่วยอะไรเหรอบิ๊ก ถ้าเราช่วยได้เราก็จะช่วย
เราอยากให้นิ้ง ออกไปจากชีวิตเรา ไปเจอคนที่ดี ชีวิตนิ้ง ยังไปได้ไกลกว่านี้ รับปากนะพี่ออม นะออมนะ ขอร้อง ออม ที่รัก วันนี้จะกินน้ำส้มไหมครับ
ไม่เอาอ่ะตัวเอง เขาเกลียดน้ำส้ม
เราจะแต่งงานกันไม่ใช่หรอบิ๊ก
โอ๊ย กระจอกแบบเนี้ย ใครเขาจะไปแต่งงานด้วย
ใช่ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้าง
บิ๊ก
บิ๊ก ไหวหรือเปล่า อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ถึงบริษัทแล้ว
นิ้ง เราขอโทษ เรารักเธอนะนิ้ง แค่นี้ เราก็ ตายตาหลับแล้วแหละ
บิ๊ก
เฮ้ย
บิ๊ก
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 บิ๊ก นิ้งโทรมา รับไหม เรื่องมันก็ผ่านมาตั้ง6 เดือนแล้วนะบิ๊ก นิ้งอาจจะมีเรื่องอะไรก็ได้นะ นิ้งโทรมา
ฮัลโหลออม
ว่าไงนิ้ง
เราโทรหาบิ๊กไม่ติดอ่ะ ออมอยู่กับบิ๊กหรือเปล่า
อยู่ มีอะไรเหรอนิ้ง
เราไม่ได้จะมาก่อกวนนะ เราแค่อยากจะบอกว่า ตลอดเวลาที่เราอยู่กับบิ๊ก เรามีความสุขนะ และเราสัญญาว่าเราจะไม่ลืมความทรงจำที่ดีทั้งหมดที่ผ่านมา
บิ๊กได้ยินแล้วนะ
ตอนนี้เรากำลังจะแต่งงานแล้วนะ ทุกคนมางานเราด้วยนะ
เปลี่ยนไปเป็นคนละคน
เราฝากชวนบิ๊กด้วยนะ บิ๊กต้องมาให้ได้นะ
โดนแห้งหูสึกได้
นิ้ง
แห้งคิดแห้งอึดอัดใจ
เรายินดีด้วยนะ
แห้งบ่สนใจ
ถ้ามีโอกาส
ฮักแห้งคิดออก
นิ้งมางานเราด้วยนะ
ฮะ
ยังคือเก่าอยู่บ่
เธอก็จะแต่งงานเหรอบิ๊ก ยินดีด้วยนะ
ยังฮักกันอยู่บ่
แค่นี้นะบิ๊ก ทุกคนแค่นี้นะ บ๊ายบาย
ให้ชัดเจนได้บ่
นิ้ง
มันยากปานนั้นติ
เรารักนิ้งนะ
ยังห่วงกันอยู่บ่
ตลอดเวลา
ยังแค่
เราไม่เคยลืมเธอเลย
ใจเย็นๆนะบิ๊ก
บอกแน่ก็ได
บิ๊กต้องไม่เป็นอะไร
้ท้อ ใจสิขาดแล้วเด้
นิ้ง บิ๊กขอโทษ
อยู่ในหัวใจ อยากได้คำตอบมือนี้รู้สึกจังใดก็บอกมาตีสิได้บอกคิดหลาย รู้สึกจังใดก็บอกมาตี
จำไว้นะครับ ความรักที่ดีคือความรักที่มีแต่การให้ไป โดยที่เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากคนที่เรารัก แต่ควรยินดีที่จะได้เห็นคนที่เรารัก พบเจอแต่ความสุข และไม่กักขังเขาเอาไว้ ให้จมปักกับความทุกข์ ถ้าอยู่กับเรานะครับ
น้องบ่แม่นต่อก็เจ็บแน่ละน้อยามถือคักใจ น้องบ่แม่นต้นไม้น้องก็มีหัวใจ จังอายคือกัน เบิดหักก็พอจบกันซะเนาะคันบ่ฮักกัน